เปิดเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เจาะตัวตนลิซ่าผ่านสายตาครูผู้ปั้น ครูก้อย ฝึกหนักเกือบ 6 ปีสำหรับคนทั่วไป เรียนจบปริญญาโทได้เลยนะ เจาะตัวตนลิซ่า BLACKPINK ผ่านสายตาของครูก้อยสุภาพันธ์ คุณครูสอนร้องเพลงแห่งครูก้อย Vocal Studio ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเธอคนนี้ จากเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่มีความฝันอยากเป็นศิลปิน และออกไปเผชิญโลกกว้างตามลำพัง ต้องฝึกหนักทั้งที่เสี่ยงถูกดอง จนในที่สุดก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ดังระดับโลก และมีผู้ติดตามในอินสตาแกรมมากที่สุด ครูก้อย สุภาพันธ์พรากรกุล ครูสอนร้องเพลงและเทคนิคการใช้เสียง ผู้มีลูกศิษย์เป็นถึงศิลปินและนักแสดงไทย ทั้งจอเงินและจอแก้ว กว่าค่อนวงการ ไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟไหม ชินชินวุฒิ แต้วณฐพร เบลล่ารานี อิงค์วรันธร และอีกมากมาย รวมไปถึงลาลิส ลลิษามโนบาลหรือลิซ่า สมาชิกไทยหนึ่งเดียวในเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีชื่อดังระดับโลก อย่างวง BLACKPINK เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนที่สาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ จะผ่านการออดิชั่นและได้รับการคัดเลือกเป็นศิลปินในสังกัด YG Entertainment นั้น ลิซ่าได้มาเก็บเกี่ยวความรู้และเทคนิคการร้องเพลงจากครูก้อยนั่นเอง ครูสอนร้องเพลงวัย 58 ปี ได้เล่าย้อนไปถึงวันแรกที่ได้เจอกับสาวน้อยคนนี้ ซึ่งก็ยอมรับว่าเธอมีความสามารถ แต่นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าลิซ่าจะไปได้ไกลขนาดนี้ ภายหลังจากผ่านการออดิชั่นเพียงคนเดียว จากผู้สมัครทั้งหมดราว 4,000 คน ลิซ่าในวัย 14 ปี ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อไปเป็นศิลปินฝึกหัดที่ประเทศเกาหลีใต้ โดยเริ่มจากศูนย์ ทั้งภาษา วัฒนธรรม ซึ่งนอกจากจะต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตในอีกโลกใบใหม่แล้ว สาวน้อยคนนี้ยังต้องฝึกฝนทั้งทักษะการร้องและการเต้นอย่างหนัก โดยที่ตนเองไม่รู้เลยว่าจะมีวันที่มีโอกาสเป็นศิลปินเต็มตัวหรือไม่ ลิซ่าฝึกหนักเกือบทุกวัน เกือบ 6 ปีสำหรับคนทั่วไป เรียนจบปริญญาโทได้นะ มีการันตีว่าจะได้ใบปริญญาด้วย แต่ลิซ่าตอนไปไม่รู้ลูกผีลูกคน ผ่านไปแล้วกี่ปี มีคำถามตลอดว่า เมื่อไหร่จะได้ออก ตอนแรกครูก้อยก็ถาม แต่ตอนหลังไม่ถามเพราะรู้ว่ากดดัน ในระหว่างทางก็คงอยากจะกลับมาหลายครั้ง เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แน่นอน อยู่ไปแล้วได้ทำหรือเปล่า เกิดเขาบอกว่าไม่ได้ทำแล้วก็ต้องกลับ แต่กว่าจะไปที่นั่นได้ต้องมีความอดทน เพราะไม่ได้อยู่ประเทศเรา และภาษายังไม่แตกฉาน เริ่มต้นจากศูนย์ต้องเรียนรู้ใหม่ เวลาอยากได้ความอบอุ่น พ่อแม่ก็อยู่เมืองไทย ให้โตเองและทำงานเอง แม้แต่คนของประเทศเขาเองก็ตาม ต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อนใหม่ วิถีชีวิตใหม่ อยากจะไปเดินเที่ยว แรกๆก็คงอาจจะไปได้ แต่ต่อไปก็ไปไม่ได้ ในความพยายามภายใต้ความกดดันที่เราไม่ใช่คนประเทศเขา แต่ระหว่างที่ไปฝึก ลิซ่าก็ยังเป็นเด็กที่ร่าเริงคนเดิม พอกลับมาเมืองไทยก็ได้กินข้าวด้วยกัน เขาก็สนุกสนาน แต่ครูก้อยก็รู้เพราะคุยกับแม่เขาว่า มีท้อเพราะมันนานมาก เมื่อเวลาผ่านไปความตั้งใจจริงของสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ก็สำเร็จผล เพราะกลางปี 2016 ค่าย YG Entertainment ก็ได้เปิดตัวศิลปินวงใหม่คือ BLACKPINK โดยมีสมาชิก 4 คนคือ Jennie jisoo rosé และลิซ่า สาวไทยคนเดียวในวง ที่ถือได้ว่าเป็นศิลปินต่างชาติคนแรกของค่าย ด้วยแนวเพลงที่มีความเป็นสากลและมีความเป็นเอกลักษณ์ ทั้งเนื้อร้องและท่าเต้น ภายหลังจากที่มีการเดบิวต์ครั้งแรก ก็ทำให้เกิร์ลกรุ๊ปวงนี้โด่งดังเป็นพลุแตก และไม่ได้มีชื่อเสียงเพียงแค่เฉพาะในแถบเอเชีย แต่ยังดังไกลถึงระดับโลก แถมยังเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกกันเป็นว่าเล่น และด้วยทักษะการแรปขั้นเทพ ประกอบกับคาแรคเตอร์สุด cool ที่ทางค่ายวางไว้ให้ ก็ยิ่งทำให้ลิซ่ากลายเป็นที่จดจำและสามารถสะกดสายตาผู้ชมได้ทุกครั้งที่ขึ้นแสดง และส่งให้เธอกลายเป็นคนดังในเกาหลีใต้และไทย ตอนแรกครูก้อยก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะไปได้ไกลขนาดนั้นเลยนะ คิดว่าไปทำงานเกาหลีก็ออกอัลบั้ม ไม่คิดว่าจะไประดับโลก ด้วยแรง support จากทางค่าย ทางทีม ด้วยตัวของเขาเองด้วยนะ ก็ดีใจกับเขาแหละ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ